กลับแล้ว กัด กันแล้วนะ โดนแล้ว สวัสดียามเช้านะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ วันนี้ก็มาเดินตกปลาช่อนคลองนะครับ ก็ อันนี้เป็นหมาย ทับช้างนะครับ ทับช้างล่าง ทับช้างบนครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีทางแยกอยู่ตรงนู้นนะผมยังไม่ได้ไปนะครับพอดีผมเดินขึ้นมานะครับ หมายนี้ก็ จะเข้าทาง เฉลิมพระเกียรติ 87 นะ ถ้าผมจำ ไม่ผิดนะครับ มันจะขี่ล้อๆหมู่บ้านพักสอนนะครับ ขี่ล้อๆมาเรื่อยๆนะก็ขี่ล้อๆมานะครับ เส้นนี้ก็เนี่ยจอดรถแถวข้างกำแพงครับ จอดได้นะ เนี่ยก็จะเป็นหมายอย่างนี้นะ เนี่ย อันนี้ผมจะเดินขึ้นไปก่อนนะครับ ข้างบนก็ค่อนข้างสวยเหมือนกัน แต่ถ้ามันไม่โอเค <laughs> เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองหาดูครับ แถวนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับบรรยากาศ ก็สักประมาณสัก 7:30นะครับ เดี๋ยวเริ่มละ โอเคนะครับ เดี๋ยวลุยกันเลย เหยื่อที่ใช้นะครับ ก็เป็นหนอนยางนะครับ หนอนยางนะ สีค่อนข้างเด็ดเลยนะ <laughs> เอาสีแจ่มๆเลยนะครับ คันก็เหมือนเดิมนะครับ โบน4ท่อนนะครับรอบอัลฟาเอนะครับ รอบ 7.2 สายผมใช้เป็น PE 1นะครับ PE 1นะ ช็อคผมใช้เป็น 15 ปอนด์ฟูโรนะ ฟูโรคาร์บอนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองก่อนเลยนะนี่ตรงนี้น่ามีตัวนะ ค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวลองเลาะดูนะ กีเดินดังไปหน่อยครับ มันเหมือนรู้สึกว่าเหมือนมีปลาวิ่งออกไปนะ ค่อนข้างสวยนะครับ น่าเลาะมาก เนี่ยมันเหมือนมันมีปลาแต่ ไม่รู้ปลาอะไรนะ น้ำก็ กำลังสวยเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยเหมือนมีตัวอะไรวิ่งออกไปนะ น้ำไม่ลึกนะครับข้างๆเลาะได้เหมือนกันครับ มีสายไฟนะครับตีข้ามหัวไม่ได้นะ <laughs> สายข้างนี้พอได้นะ แต่ถ้า เราฟิปเป็นนี่ครับฟิป ท่านี้ก็ใช้ได้ดีครับกับลักษณะหมายแบบนี้นะ อันนี้ผม ไม่ <laughs> ค่อยคล่องนะครับ พอทำได้นะแต่ยัง ไม่คล่องนะครับ เรียบร้อยนะครับน่าจะมีกิ่งไม้ ก็นี่นะครับเดินขึ้นมานะมันจะเป็นปากทางเชื่อมกับคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ ก็เดี๋ยวเดินตีมาเรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยกัดนะ แต่ถ้ามันไม่โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ เส้นนี้นะครับเมื่อกี้ผมจอดรถตรงนั้นนะอันนี้ก็เดินข้ามสะพานมานะครับ เส้นนี้จะขึ้นไปทับช้างบนนะครับเส้นนี้ทับช้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทับช้างล่างนะครับ ผมอาจจะเดินเร็วนิดนึงนะเพราะว่าฝั่งนู้นมันเป็นติดกำแพงปูนนะครับเดี๋ยวอันนี้อาจจะตีล้อได้แค่ช่วงนี้นะ กัดนะกัดแล้วนะ กัด กัด รถมาพอดี วับ เดี๋ยวถ่ายรูป จะปล่อยไปนะประมาณสัก2 ขีดนะครับ ไป ครับรอดแล้วเนี่ยสีดำนะเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นสีดำโดนเลยนะครับ ดำหางเขียว ครับเดี๋ยวหาต่อนะ กันแล้วนะ โดนแล้ว อยู่ในรูนี่เอง ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับเดี๋ยวผมยก โดนแล้วนะเจ้าโดนแล้วนะเจ้า <laughs> อยู่ฝั่งนี้ในรูโอ้ เป็นตัวที่สองนะครับ ดีตอนนี้ อยู่ในรูนะ เลยเดินตีฝั่งนู้นนะครับมันมีรูอยู่นะลงไปก็กัดเลย โอเค ก็เมื่อกี้นะครับลักษณะมันจะเป็นรูลึกๆเข้าไปนะเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย มันก็ทั้งสองฝั่งก็คล้ายๆกันนะครับแต่ฝั่งนี้มันโดนล่มนะ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าทฤษฎีเราถูกหรือเปล่า กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับ อุ้ย โอ้โห หลุด หลุดนะ โอ้ยหลุดนะครับไปติดอะไรก็ไม่รู้นะ หลุดแล้ว เดี๋ยวนะตัวเบ็ดอยู่ยังไงเนี่ย โดนกัดอีกนะ มันจะเป็นเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวหาใหม่ ก็เดินมาอีกคลองหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น กรุงเทพกรีฑา43นะ อันนี้ก็เดินทะลุมากันได้นะครับนี่เจอแล้ว
เจอแล้
โอ้เดินกันไปตั้งข้างใน
ว
ข้างในเป็นไงอ่ะ
ไม่สวยแล้ว
โคตรดิบ ตัวเล็กไหม
รอดแล้ว
ตาโอเค
ไม่เค็ม
เอาปะ
เดินกลับก็ได้ข้างในไม่ work เลย
หัวในแม่งดิบจัด
ดิบจัดนะ
<laughs>
หมายดิบๆเลยครับ
โดนไง
นี่ไงหน้าทอน
โอ้อยู่งั้น เอามา เนี่ยวันนั้นใส่ถุงเงี้ยกันนะตาล
อุ้ยอุ้ย
พูดไม่ทันขาดคำ บ้านละ
อยู่ในนี่เลย
สวบไปไม่ได้รู้อ่ะ
นี่
อันนี้ก็ เป็นหมายกรุงเทพกีฬา43นะครับเดินไปข้างในก็ ตีลำบากนะก็เลยเดินออกมานะครับก็ เดี๋ยวก็จะเที่ยงละเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ เดินไปถึงกรุงเทพกีฬา43นะครับก็ไปทางบ้านทับช้างล่างนะครับ ก็บ่ายโมงแล้วร้อนนะครับไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องกลับแล้วนะครับก็ได้แค่2แต้มนะก็หลุดไปตัวหนึ่งนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับนาๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ